สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่องพี่ใบเตยและน้องพิมพ์นะคะ
ค่ะ
เราจะมากินผักอบกรอบ
ใช่กับ
ไหน
กรอบ
นี่ค่ะทุกคน
แบบนี้เลย
ของน้องก็จะมีประมาณ เดี๋ยวเราจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกม
ไอพี่เบแกอยู่เนี่ย
ี เฮ้ยอย่าเพิ่ง
มันกระเจี๊ยบมันฝรั่งแตงกวา พุทรากล้วยขนุนฟักทองนะคะของน้องก็จะมีเป็นถ้าเป็นของน้องนะคะก็จะมีพวกกระเจี๊ยบปิ่นดุด ไม่ใช่
บีทรูท
ปิ่นบินดุดเออ
บีทรูท
บินรูดบินรูด แล้วก็กล้วย อะไรอีกอันนี้ก็เห็ดหอมนะคะแล้วก็
เออ แครอท
แครอทอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่แครอทนะคะแล้วก็มัน
นี่ไง มีอะไรอย่างกีวี
กิ้วแล้วก็มีฟักทองแล้วก็มีอุ้ยมีมีมันด้วย
อืมอะไรอ่ะกิน
ไอ้เผือกหรือมันวะ
กินเถอะเผือกอะไรก็ได้
เนอะ แกะกัน
ใช่
อ่ะ
ซื้อมาราคาแปดสิบบาทนะคะทุกคน แกะ
แกะให้น้องหน่อยโอ้ยน้องอย่าเอาขา
หนูเจ็บ หนูมีไอ้นี่นิ้วอยู่
อุ้ย มาอีสันแกะให้
หนูแก่ด้วยหนูแก่มาก
โอ้ยทำไมทำอย่างนั้นนะ ไม่ต้องกินนะวันเนี้ย
เออ จริงโคตรเจ็บอ่ะว้า
เออบาดปากอีสันละ
<laughs>
<laughs> เอานี่อ่ะแกะนี้ก่อนมาอันนั้นแกะให้
เอาทำไมไม่แกะทำไมไม่กิน
อ่ะแกะให้น้องอ่ะ
แกะไม่ได้เนี่ย
แล้วก็ก็ใช้ฝั่งไป
<laughs> ทำไมของน้องมันแกะไม่ได้
อืม แกะได้ไง
แล้วมันแกะยังไงอ่ะ
นี่นี่นี่ มันเป็นอันนี้มันเป็นตีนอยู่
ซีน
น้องของหนู
หนีบซีนเหรอ
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาพักสอง
เสร็จแล้วนะคะ กินขนุนมาเต็มๆเลยทุกคน แล้วก็อันดับแรกกินอะไรก่อน
หนูกินอันนี้ก่อนเลย
กินอะไร
นี่
โอ้
อะไรคะนั้น
โหยาวมากค่ะ คืออะไร
อร่อยมากเลยอ่ะ
มันคือมัน เอ้ย
ใช่
ไม่ใช่ เผือกหรือมันอะเออมัน
มัน
มีรู้หรือเปล่า
ได้ไหม ไม่ใช่ปิดรุ้นมันมัน เราจะกินฟักทองนะ
พิมกิน
หนูหนูหันหันหน้ามาสิลูก
ฉันน่ะ
หันหน้านี้มาเออเออ
เออ
พิมหันเลย
พี่เขาจะได้เห็นโอเคอร่อยไหม
อืมกรอบมาก
อันนั้นอะไรคะ
หน้าของหนู
ฮะ
อันนั้นอะไรที่กินอยู่
เนี่ย ฟักทอง เออ เลยนะคะทุกคน
มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
จืดจืด
มันไหม
อืม
มันปะ
จืด
ของหนูอร่อยมาก
จืดนะคะทุกคน
ไหนลองชิมมันอื่นบ้างที เออแต่ว่าถุงถุงมันเลยแบบว่านี่นะ
มันกรอบอะหนูกรอบแล้วใช่ฟันหอม
ดีดีกว่าอันเมื่อวานไหม
อืมเอาเมื่อวานกินทีไรโห ฟันแทบจะหลุดอะโคตรเหนียวอะ
เนาะ แต่มันแพงกว่ากันนะ
อันนี้แพงกว่าอร่อยกว่า
อัน อันนั้นแค่ห้าสิบบาทเอง
แต่ไปครับพี่จะกินแตงกวา
เด็กเล็กกินดีใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
กินแล้วมีประโยชน์ดีกว่ากินขนมกรอบใช่ไหม
หนูกิน
เดี๋ยว
อันอันนี้หนูไม่ชอบ
ใช่ไหมเด็ก
อ่ะฮะ
หนูกินอันไหน
ขอลองกินก่อน
หนูกินอันนี้
เงียบก่อน
เอาไม่เอา
ๆแต่มันไม่ดีตรงว่าฟันจะหักใช่ไหม
อืม
<laughs>
นี่เอาอันนี้
เฮ้ยนี่เราให้ลองกินก่อนอันเนี้ย
เฮ้ย กระเจี๊ยบ
ชื่อว่าอะไรกระเจี๊ยบ
ไหนลองกินสิ
ลองกิน
อืม
อู้กรอบมากเลยทุกคน
มันเป็นยังไงอุ้ยน้องกินเหมือนน่าอร่อยอ่ะ
ของ โอ้โหเก็บฟันอ่ะเฮ้ยเก็บเหงือกมาก
มันเป็นยังไง มันเป็นไง ขมไหม เอาน้ำไหม หึ
อร่อยอ่ะ
เหรอ
ให้แม่ใหม่กิน
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะกินเลย
ลองกินลองกินลองกินอร่อยอร่อยจริง
ตากล้องไม่อยาก
ไอเต็ม กินอะไรนะ
จ้ะ เอาอันไหนอีก
พุทราโอ้โห นี่นะคะพุทราของพี่ไม่มีเดี๋ยวพี่แบ่งให้เพราะของพี่มีพุทราเยอะมากเลย
น้องพิมพ์ลอง
หยิบไม่ได้
กินกีวีสิลูกกีวีก็มีนะสีเขียวๆอ่ะ
นี่พี่พุทรา
อ่าเป็นค่ะ
ลองกินกัน
โอ้
เหนียวอ่ะ
<laughs>
แข็ง
เจ็บฟันนะ
เดี๋ยวไฟมันกันเดี๋ยวไฟมันเนาะ
โอ้มันกินไม่ได้ก็อย่าฝืน
โอ้ โอ้
ฟันแทบจะหักแล้ว อ๋อ
กินอันอื่นไหมล่ะ
แก อะ
อะ มันจะ
โอ้ยไม่ต้องกินหรอก อืม
แต่ชอบรสชาติมัน
ทิ้งแงะ ทิ้งเอง
เขานิยมให้ดูดน้ำเขาไม่นิยมให้กิน
อันนี้เป็นพิงแงะ
มันกัดได้แล้วอ่ะ
เดินถึงแล้ว
เออ
นั่งใกล้ๆกันดิ
มันจะ
ทำไมต้องแยกจากกัน
นั่ง
เป็นเอามาทอง
อืม
โอ๊ยทำไมของหนูไม่แข็งอ่ะ
อร่อยอันนี้พุทราไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ แต่ของหนูไม่แข็งอ่ะ
เงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
มันแข็งมาก
งานกินได้
โอ้ค่อยแข็งพัน
นะ ไม่เลยอันนี้คือรสชาติแบบที่ไม่ชอบเลย ไม่อร่อย
จะจะทิ้งดิ
ต้องวางไว้นี่นะคะ
ทิ้งทิ้งเดียว หนูมากินไป
เราชอบกินขนุนมากเลยทุกคน
อือหือชิ้นเริ่มเลย
หนูชอบเรียนนี้มาก
อันนั้นอะไรอะลูก
แล้วก็
อืม แล้วที่พี่เตถืออะ
ขนุน
มันเป็นยังไง
มันก็มีน้ำแดง
ก็ขนุนแหละ
เสียงมันไม่อร่อยเลยอะ
มันอะไรกู
พิมเป็นไร
หนู หนูไม่มีอ่ะ
พิมหาหวยเหรอ
หานี้หาว่า
มันไม่มีมันไม่เหมือนกัน
อ้าว
เคี้ยวยากจังวะ เหนียวกว่าเมื่อวานอีกอะ
<laughs>
แล้วก็กินแล้วก็ฟันหักแน่เลยอะ
อุ๊ยแต่ว่าอันแรกที่เราซื้ออะที่มันเป็นกล่องอ่ะมันกรอบ
อืมมันกรอบกว่า แต่นั่นคือคือว่าเคลือบเคลือบน่าจะสารมั้ง น่ายังอยู่ทำ
นี่ของมันชอบกินอันนี้
เราก็ลองกินหลายๆอันดู
นั่นน่ะยังอยู่เหมือนเลยอ่ะคือจะบอกให้หนูไม่ได้กินนะ ย่ากินหมดอ่ะเหลือแต่มันอ่ะ
เรากิน อร่อย เหรอ
นี่หนูเอาอันนี้
อืม
ปิดลุด พี่บอกพี่ไม่ชอบกินอ่ะ
ได้เอาเป็นนมเหมือนกัน
อืม
พิมจะแบ่ง
ลองกินเห็ดหอมดิมันจะรสชาติยังไง เนี่ยในถุงน้องพิมพ์อะ
โอ้โห อ้า
นี่
ขอลองกินหน่อย
เป็นนม
รสชาติเห็ดหอมปะ เหมือนในต้มจืดไหม
พี่พิมไม่อยากกินอ่ะ
<laughs> มันเป็นยังไง
ติดฟัน
เหมือนเคียวไหม
มันไม่ออกอ่ะ
เหมือนเคียวปะ
นี่พี่ไม่อยากกินอ่ะ
กินเหมือนกันมันไม่มันไม่เหม็นเขียวมันหวานมากเลย
<laughs> แต่กีวีอ่ะกีวีพี่ว่าอร่อย ลองกินดู
พี่ลองกินดิหวานอันนี้หวาน เดี๋ยวพี่เอามาของพี่ มันก็เป็นติดฟัน
อ้าเนี่ยมันกระโดดเนี่ย
อันนี้
อี
<laughs>
พี่
นี่
โอ๊ย
อุ้ย
คืออันนี้เราเคยกินแล้วทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเนี้ย
ลองกินดูดิ
เราเคย เคยกินแล้วกีวีอบกรอบอะมันไม่กรอบมันเหนียว
กีวีอบเหนียวไงไม่รู้อ่ะ
โอ้
มันเหนียว
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ซื้อลองไอ้ลองซื้อของอีกยี่ห้อหนึ่งมาอร่อย
แม่หนูซื้อของพิมรี่พายให้
อืม โอเคไป
แหวะไม่เลย แหวะ
ไปเถอะปิดคลิป
อ้าว ยังไม่หมดเลย
ไม่ต้องรอให้หมดเดี๋ยวคลิปยาว
นี่นะคะทุกคน อุ้ยเจ็บฟันมากเลยอ่ะ
ไปบ๊ายบายพี่เขาก่อนไปกินต่อ
บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวจะไปกินต่อนะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
ลงไป
บาย Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta.